ซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทย เผยกระแสตอบรับดีอย่างต่อเนื่องกับรถยนต์ SUZUKI ERTIGA Smart Hybrid ตอกย้ำความเป็นแบรนด์รถยนต์ที่มอบความคุ้มค่าในราคาที่เหมาะสม นายวัลลภ ตีฤกษ์งาม รองประธานกรรมการบริหารบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดเปิดเผยว่า จากแคมเปญพิเศษที่นำเสนอ ผสานเข้ากับข้อเสนอพิเศษอื่นๆ ส่งผลให้ลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของ SUZUKI ERTIGA Smart Hybrid ได้ง่ายมากขึ้น เพิ่มความเป็นรถอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์ความคุ้มค่าในราคาที่เหมาะสมมากที่สุดในท้องตลาดเวลานี้ อีกทั้งยังเป็นความตั้งใจที่ต้องการให้ลูกค้าได้ลองสัมผัสกับความทันสมัยของเทคโนโลยี Smart Hybrid ของ Suzuki ซึ่งนอกจากจะประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงแล้ว ยังเพิ่มกำลังให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังบำรุงรักษาได้ง่ายอีกด้วย ผลิตภัณฑ์ของ Suzuki ทุกรุ่น ตอบโจทย์ความต้องการของกลุ่มผู้บริโภคได้อย่างตรงใจและหลากหลาย เรามีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาทั้งตัวสินค้าและงานบริการในทุกด้านให้ดียิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งเรายังมีผู้จำหน่ายที่เข้มแข็ง พร้อมจะพัฒนาและเดินเคียงคู่ไปด้วยกัน รวมถึงการมีพันธมิตรเป็นสถาบันการเงิน ภายใต้เงื่อนไขตามที่บริษัทกำหนด เข้ามาช่วยในเรื่องการอนุมัติสินเชื่อให้ลูกค้า เป็นเจ้าของรถยนต์ซูซูกิได้สะดวกยิ่งขึ้น สำหรับลูกค้าท่านที่สนใจ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศกว่า 117 แห่ง